เช็คมือถือ Samsung ลดราคาปี 2020 ถึงปี 2021 สวัสดีสวัสดีมิตรรักแฟนโฟนและแฟนไอทีที่น่ารักกันทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผม Dream m o l y Up กันอีกเช่นเคยนะฮะ และวันนี้ครับเราจะมาแนะนำมือถือ Samsung ที่กำลังลดราคาอยู่ในปี 2020 นี้ยาวไปจนถึงปี 2021 เลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่าว่าจะมีรุ่นไหนกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ Let's go Samsung Galaxy M51 รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.7 นิ้ว panel หน้าจอจะเป็น Super AMOLED Plus พอร์ตการเชื่อมต่อครับ ตรงนี้ก็จะเป็น USB Type C นะครับแจ็ครูหูฟัง 3.5 ก็ยังมีมาให้ตามปกติเลย ส่วนในด้านการทำงานครับ รุ่นนี้จะเลือกใช้ CPU เป็น Snapdragon 730G Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ 2.2 GHz ในด้านของกล้องครับ รุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ 4 ตัวด้วยกันครับ ตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลมองมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide 12 ล้าน เลนส์ macro 5 ล้าน แล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก 5 ล้าน ส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาถึง 7,000 มิลลิแอมป์ด้วยกันครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก 25 วัตต์ มาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับ โดยรุ่นนี้ครับคุณผู้ชมเนี่ยสามารถซื้อได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช็อปซัมซุงต่างๆช็อปซัมซุงอะไรล่ะ ศูนย์บริการซัมซุงต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็นหน้าร้านต่างๆนะครับ โดยรุ่นนี้ครับก็จะเป็นความจุที่ RAM 8 GB ROM 128 ราคาเปิดตัวของเจ้าตัวนี้ครับจะอยู่ที่ 12,990 บาท แต่ตอนนี้ครับคุณผู้ชมเนี่ยสามารถซื้อได้ในราคาเพียง 9,990 บาท ก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับ ประหยัดลงไปถึง 3,000 บาท บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆจริงๆ ซึ่งราคานี้ครับคุณผู้ชมเนี่ยสามารถไปซื้อได้ตามร้านขายมือถือต่างๆ หรือว่าจะเป็นช็อปซัมซุงอย่างที่ผมบอกไปนะครับ หรือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่สะดวกจริงๆ สามารถเข้าไปซื้อตามช็อปออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Shopee หรือว่า Lazada ก็จะสามารถซื้อได้ในราคานี้นะครับ หรือว่าใครสนใจจริงๆ สามารถคลิกที่ลิงก์สั่งซื้อด้านล่างได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเป็นร้านค้าออนไลน์ทั่วๆไปนะครับที่จำหน่ายตาม Shopee Lazada เนี่ยราคาก็จะอยู่ราวๆประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับประมาณนี้เนาะ และนี่เลยครับก็คือ Samsung Galaxy M51 Samsung Galaxy A31 รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.4 นิ้ว panel หน้าจอเลือกเป็น Super AMOLED พอร์ตการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น USB Type C นะครับแจ็ครูหูฟัง 3.5 เนี่ยก็มีมาให้ตามปกติเลย ส่วนในด้านการทำงานครับรุ่นนี้ก็จะเลือกใช้ CPU เป็น MediaTek Helio P65 Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ 2.0 GHz ในด้านของกล้องครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ 4 ตัวด้วยกัน โดยตัวหลักอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซลบวกด้วยกับเลนส์ Ultra Wide 8 ล้าน เลนส์ macro 5 ล้าน แล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก 5 ล้าน ส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ 20 ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 15 วัตต์ เดี๋ยวเรามาดูด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับ โดยตัวนี้ครับก็จะมีวางจำหน่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นช็อปซัมซุงต่างๆนะครับหรือว่าศูนย์บริการนะฮะ โดยราคาที่เจ้าตัวนี้เปิดมาครับถ้าเป็นรุ่นแรม4 GB ROM 128 ราคาเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ 7,999 บาทนะครับ แต่ว่าตอนนี้ครับตามศูนย์บริการต่างๆเนี่ยหรือว่าตามช็อปออนไลน์นะครับ Shopee Lazada ต่างๆ ราคาที่คุณผู้ชมสามารถซื้อได้เนี่ยสามารถซื้อได้ในราคาเพียง 8,999 บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งราคาลดลงไปถึง 2,000 กว่าบาท หรือคุณผู้ชมนะครับสนใจอยากจะได้อัพแรมเพิ่มนะครับเป็นรุ่นแรม8 กิกนะครับรอม 128 ราคาที่วางจำหน่ายตามช็อปนะครับก็จะอยู่ที่ 8,999 บาทนั่นเองนะครับหรือคุณผู้ชมนะครับสะดวกที่จะซื้อตามร้านค้าออนไลน์ทั่วๆไปนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะราคาอยู่ราวๆประมาณ 6,700 กว่าบาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับถ้าเกิดได้เป็นความจุที่แรม8กิกรอม 128 คุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะได้นะครับสามารถคลิกสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับย้ำว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะฮะและนี่เลยครับก็คือ Samsung Galaxy A31 Samsung Galaxy A71 5G รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.7 นิ้วแผงหน้าจอเลือกใช้เป็น Super AMOLED Plus พอร์ตการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น USB Type C นะครับแจ็ครูหูฟัง 3.5 เนี่ยก็ยังมีมาให้ตามปกติเลย ในด้านการทำงานครับตัวนี้เลือกใช้ CPU เป็น Exynos 980 Octa Core ความเร็วอยู่ที่ 2.2 GHz ในด้านของกล้องครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ 4 ตัวด้วยกันครับตัวหลักเนี่ยอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลบวกด้วยกับเลนส์ Ultra Wide 12 ล้านเลนส์ macro 5 ล้านแล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก 5 ล้าน ส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลในด้านของแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 25 วัตต์มาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับสำหรับมือถือที่รองรับ 5G รุ่นนี้ ซึ่งความจุนะครับก็จะเป็นรุ่น RAM 8 GB ROM 128 ราคาตอนเปิดตัวครับจะอยู่ที่ 19,990 บาท แต่ตอนนี้ครับคุณผู้ชมเนี่ยสามารถซื้อได้นะครับในราคาเพียง 12,990 บาท ก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับโอ้โหราคาลดลงไปเยอะมากๆจริงๆนะครับ 7,000 บาทเลยนะฮะใครที่อยากจะได้นะครับคุณผู้ชมเนี่ยสามารถซื้อได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตามศูนย์บริการซัมซุงต่างๆ ร้านที่จำหน่ายมือถือต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นทางช็อปออนไลน์ก็ได้นะครับ Shopee Lazada ได้หมดเลย นี่ก็จะเป็นราคาที่ลดลงมานะครับอาจจะลดราคาถึงช่วงสิ้นปีนี้ยังไงก็ต้องรอติดตามนะครับใครที่อยากจะได้เนี่ยรีบกดสั่งซื้อเลยนะฮะหรือถ้าเกิดว่าเป็นร้านค้าออนไลน์ทั่วๆไปเนี่ยราคาก็จะอยู่ราวๆประมาณ 11,000 กว่าบาทประมาณนี้นะครับและนี่เลยฮะก็คือ Samsung Galaxy A71 5G Samsung Galaxy S20 FE 5G รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.5 นิ้วแผงหน้าจอครับเลือกใช้เป็น Super AMOLED ค่า refresh rate ให้มาสูงถึง 120 Hz พอร์ตการเชื่อมต่อครับตรงนี้ก็จะเป็น USB Type C นะครับแจ็ครูหูฟัง 3.5 เนี่ยโดนตัดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนในด้านการทำงานครับตัวนี้เลือกใช้ CPU เป็น Snapdragon 865 Octa Core ความเร็วอยู่ที่ 2.84 GHz ซึ่ง CPU ตัวนี้ครับก็จะเป็น CPU ตัวท็อปนะครับจากฝั่ง Android นั่นเอง ส่วนในด้านของกล้องครับรุ่นนี้ก็จะให้กล้องหลังมาที่ 3 ตัวด้วยกันตัวหลักเนี่ยอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลบวกด้วยกับเลนส์ Ultra Wide 12 ล้าน แล้วก็เลนส์ telephoto อีก 8 ล้าน ส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 25 วัตต์ มาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยความจุที่เรานำมานำเสนอนะครับก็จะเป็นรุ่น RAM 8 GB ROM 256 ราคาเนี่ยตอนเปิดตัวจะอยู่ที่ 25,900 บาทนะครับ แต่ตอนนี้ครับคุณผู้ชมสามารถซื้อได้ในราคาเพียง 20,900 บาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับลดลงไปเยอะถึง 5,000 บาทจริงๆบอกได้เลยนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยเพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานก็จริงแต่ว่าราคาเนี่ยลดลงไปโหดมากๆใครที่ซื้อได้ในราคานี้นะครับถือว่าคุ้มแบบจะไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะฮะโดยราคานี้ครับคุณผู้ชมเนี่ยสามารถซื้อได้นะครับตามศูนย์บริการต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นทางช็อปออนไลน์ก็ได้นะครับก็มีจำหน่ายในราคานี้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าเป็นร้านที่จำหน่ายมือถือทั่วๆไปเนี่ยราคาอาจจะไม่ได้ลดสักเท่าไหร่นะครับนอกจากว่าถ้าเกิดว่าจัดโปรร่วมกับ Samsung เนี่ยราคาจะได้ราคานี้เลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะได้นะครับสามารถคลิกสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างได้เช่นกันนะฮะและนี่เลยครับก็คือ Samsung Galaxy S20 FE 5G Samsung Galaxy Z Flip รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.7 นิ้ว panel หน้าจอเลือกใช้เป็น Dynamic AMOLED นะครับแต่ว่ารุ่นนี้ครับสามารถพับหน้าจอได้นะครับเมื่อพับเนี่ยหน้าจอจะกลายเป็น panel Super AMOLED แล้วก็ขนาดหน้าจอเนี่ยจะลดลงไปครึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับพอร์ตการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น USB Type C นะครับแจ็ครูหูฟังเนี่ยโดนตัดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนในด้านการทำงานครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Snapdragon 855 Plus Octa Core ความเร็วอยู่ที่ 2.95 GHz ส่วนในด้านของกล้องครับรุ่นนี้ก็จะให้กล้องหลังมาที่ 2 ตัวด้วยกันครับโดยตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลบวกด้วยเลนส์ Ultra Wide อีก 12 ล้านนะฮะส่วนกล้องหน้าตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ 10 ล้านพิกเซลแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 3,300 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 15 วัตต์มาดูในด้านของราคาของเจ้ามือถือตลับแป้งหรือว่าเจ้ามือถือพับได้รุ่นนี้กันก่อนเลยดีกว่านะฮะโดยรุ่นนี้ครับก็จะเป็นความจุที่แรม8 GB ROM 256 ราคาที่เปิดตัวมาครับก็อยู่ที่ 44,900 บาทเลยนะครับเรียกได้ว่าราคาตอนเปิดตัวเนี่ยไม่น่ารักเหมือนตัวเครื่องเลยนะฮะแต่ตอนนี้ครับคุณผู้ชมเนี่ยสามารถซื้อได้ในราคาเพียง 27,900 บาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับซึ่งราคานี้เนี่ยลดลงไปเยอะมากๆจริงครับ 20,000 กว่าบาทเลยโดยคุณผู้ชมครับก็สามารถซื้อได้นะครับตามช็อปซัมซุงต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นร้านที่วางจำหน่ายแต่ว่าร้านที่วางจำหน่ายเนี่ยก็อาจจะดูราคาดีนะครับเพราะว่าบางครั้งเขาอาจจะไม่ได้ลดหรือว่าไม่ได้จัดโปรโมชั่นตามซัมซุงแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะเอาชัวร์จริงๆเนี่ยก็สามารถซื้อได้ตามช็อปออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada เองหรือถ้าเกิดว่าใครไม่มั่นใจจริงๆสามารถคลิกสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับโดยก็จะเป็นเครื่องแท้ 100% นะครับรับประกันศูนย์เต็มๆ1ปีเลยนะฮะราคานี้ครับบอกได้เลยว่าลดลงไปเยอะมากๆจริงแล้วก็มีข่าวคราวว่าน่าจะลดจนถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้นะครับใครที่จะได้นะครับรีบกดสั่งซื้อได้เลยนะฮะและนี่เลยครับก็คือ Samsung Galaxy Z Flip Samsung Galaxy Note 10 Lite รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.7 นิ้ว panel หน้าจอเลือกใช้เป็น Super AMOLED พอร์ตการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น USB Type C นะครับแจ็ครูหูฟัง 3.5 เนี่ยก็ยังมีมาให้ตามปกติเลยส่วนในด้านการทำงานครับตัวนี้จะเลือกใช้ CPU เป็น Exynos 9810 Octa Core ความเร็วอยู่ที่ 2.7 GHz ในด้านของกล้องครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ 3 ตัวครับตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลบวกด้วยเลนส์ Ultra Wide 12 ล้านแล้วก็เลนส์ telephoto อีก 12 ล้านส่วนกล้องหน้ารุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลนะครับแบตเตอรี่รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 25 วัตต์มาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัว Samsung Galaxy Note 10 Lite ตัวนี้ครับโดยตัวนี้เนี่ยตอนเปิดตัวครับก็จะเป็นความจุที่ RAM 8 GB ROM 128 ราคาตอนเปิดตัวครับจะอยู่ที่ 17,990 บาทนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับคุณผู้ชมเนี่ยสามารถซื้อได้ในราคาเพียง 13,990 บาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับโดยราคานี้ครับราคาลดลงไปถึง 4,000 บาทเลยนะใครที่อยากจะได้นะครับสามารถซื้อได้ตามช็อปออนไลน์ต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นหน้าร้านก็ได้นะครับช็อปซัมซุงศูนย์บริการซัมซุงได้หมดเลยนะครับซึ่งราคานี้เนี่ยคาดว่าน่าจะยังไม่ใช่ราคา flash sale นะครับถ้าเกิดว่าเป็นราคา flash sale นะครับใครที่อยากจะได้เนี่ยรอดูวันที่ 19 ธันวาคมนะครับบอกได้เลยว่าลดลงไปได้เยอะกว่านี้อีกนะครับโอ้โหราคานี้ก็คุ้มมากๆแล้วนะฮะและนี่เลยครับก็คือ Samsung Galaxy Note 10 Lite Samsung Galaxy Note 10 Plus รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.8 นิ้วแผงหน้าจอเลือกใช้เป็น Dynamic AMOLED พอร์ตการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น USB Type C นะครับแจ็ครูหูฟัง 3.5 เนี่ยโดนตัดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนในด้านการทำงานครับรุ่นนี้จะเลือกใช้เป็น Exynos 9825 Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ 2.73 GHz ในด้านของกล้องครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ 4 ตัวด้วยกันครับโดยตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลบวกด้วยเลนส์ Ultra Wide 16 ล้าน แล้วก็เลนส์ Telephoto 12 ล้าน ส่วนอีกเลนส์หนึ่งครับจะเป็นเลนส์ TOF 3D นะครับหรือว่า Depth Sensor อีก 0.3 ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ 10 ล้านพิกเซลแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 4,300 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 45 วัตต์มาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับสำหรับมือถือเรือธงของปีที่แล้วนะครับซึ่งก็จะเป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะความจุเนี่ยก็จะเป็นรุ่นแรม 12 กิกนะครับรอม 256 ราคาตอนเปิดตัวครับตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 37,900 บาทเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับคุณผู้ชมเนี่ยสามารถซื้อได้ในราคาเพียง 29,000 บาทก็สามารถซื้อได้เลยนะครับโอ้โหลดลงไปเยอะมากๆจริงถึง 17,000 บาท ใครที่อยากจะได้นะครับสามารถคลิกสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย หรือว่าใครนะครับที่สะดวกซื้อนะครับตามช็อปต่างๆ หรือว่าศูนย์บริการต่างๆ ก็สามารถซื้อได้นะครับลองสอบถามดูว่าได้ราคานี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าตามช็อปออนไลน์ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada เนี่ยขายราคานี้กันหมดเลยนะครับแล้วก็ขอบอกคุณผู้ชมไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าสินค้าเนี่ยมีจำนวนจำกัดจริงๆนะครับใครที่อยากจะได้เนี่ยรีบกดสั่งซื้อได้เลยนะครับตัวผมนี่ก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับซื้อตอนปีที่แล้วเนี่ยราคายังไม่ได้ราคานี้เลยอะ <laughs> และนี่เลยครับก็คือ Samsung Galaxy Note 10 Plus Samsung Galaxy Note 20 Ultra รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.9 นิ้วแผงหน้าจอครับเลือกใช้เป็น Dynamic AMOLED 2X นะครับค่า refresh rate จะให้มาสูงถึง 120 Hz พอร์ตการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น USB Type C นะครับแจ็ครูหูฟัง 3.5 เนี่ยโดนตัดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนในด้านของการทำงานครับรุ่นนี้จะเลือกใช้ CPU เป็น Exynos 990 Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ 2.73 GHz ส่วนในด้านของกล้องครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ 3 ตัวด้วยกันครับตัวหลักเนี่ยจะให้มาที่ 108 ล้านพิกเซลเลยนะครับบวกด้วยกับเลนส์ Ultra Wide 12 ล้านแล้วก็เลนส์ Periscope หรือว่า Telephoto อีก 12 ล้านนะฮะส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ 10 ล้านพิกเซลแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 25 วัตต์มาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยนี่มันเป็นมือถือเรือธงของปีนี้เนี่ยใช่ครับเจ้าตัว Samsung Galaxy Note 20 Ultra ตัวนี้เป็นเรือธงของปีนี้นะครับจากค่าย Samsung ซึ่งตอนเปิดตัวเนี่ยความจุที่ RAM 8 GB ROM 512 GB ราคาจะอยู่ที่ 32,900 บาทนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับคุณผู้ชมเนี่ยสามารถซื้อได้ในราคาเพียง 33,900 บาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับราคาเนี่ยลดลงไปเกือบหมื่นบาทเลยนะฮะนี่เพิ่งเปิดตัวในปีนี้นะครับบอกได้เลยว่าราคานี้คุ้มมากๆจริงใครที่ซื้อก่อนแล้วก็ไม่ได้ราคานี้ก็อย่าเสียใจไปนะจ๊ะโดยคุณผู้ชมครับสามารถซื้อได้นะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์บริการ Samsung ต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นช็อปที่วางจำหน่ายต่างๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับอยากจะได้ราคานี้เป๊ะๆเนี่ยก็สามารถซื้อได้นะครับตามช็อปออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada นะครับบอกได้เลยว่าราคานี้คุ้มมากๆจริงๆครับแล้วก็คาดการณ์ว่าราคานี้จะลดถึงเพียงแค่วันที่ 31 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะฮะสำหรับใครที่อยากจะได้นะครับสามารถคลิกสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับย้ำอีกทีนะครับว่าสินค้ารุ่นนี้เนี่ยมีจำนวนจำกัดจริงๆใครที่อยากจะได้นะครับรีบสั่งซื้อได้เลยนะครับบอกได้เลยว่าราคานี้เนี่ยหาไม่ได้อีกแล้วนะจ๊ะและนี่เลยครับก็คือ Samsung Galaxy Note 20 Ultra เป็นยังไงกันบ้างเลยครับสำหรับเช็คมือถือ Samsung ลดราคาในช่วงปี 2020 ถึงปี 2021 คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นไหนชอบรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย จะเห็นได้ว่าในแต่ละรุ่นนะครับราคาเนี่ยลดลงไปเยอะมากๆจริงบางรุ่นลดลงไปถึง 20,000 กว่าบาทเลยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็บางรุ่นนะครับราคาเนี่ยจะลดลงไปถึงเพียงแค่วันที่ 31 ธันวาคมนี้แต่ว่าบางรุ่นเนี่ยก็จะลดราคาลงไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าของจะหมดฝากคุณผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับหรือว่าคุณผู้ชมคนไหนครับอยากจะติดตามข่าวสารหรือว่าเข้าไปอ่านสเปคมือถือเนี่ยก็สามารถเข้าไปอ่านได้ที่เว็บไซต์ ZIXZESTER.com หรือว่าเข้าไปอ่านได้ที่แฟนเพจ ZZT ZIXZESTER ได้เช่นเดียวกันนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมดรีมมริอัพก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันทุกๆคนครับ See you again ลาก่อย